Good Top Up เคียงข้างคุณเข้าถึงทุกคน Good Top Up เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นรายรับ Good Top Up พร้อมนำความสำเร็จมาสู่นักธุรกิจอิสระทุกท่าน Good Top Up เคียงข้างเราทุกคน
สวัสดีค่ะยินดีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณตี
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ยินดีด้วยครับกับความสำเร็จของ
ครับผม
Good Topup ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณยินดีด้วยนะคะยินดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับผมตีศักดิ์นรินทร์บุรวัฒน์ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาสู่ Good Topup ครับก็สามารถประสบผลสำเร็จครับใช้ระยะเวลาจากการทำงานตรงจุดนี้จากความเชื่อมั่นของเราครับในระยะเวลา 4 เดือนก็สามารถประสบผลสำเร็จมีรายได้รวม 1 ล้านบาทได้นั้นอยู่ที่ว่าวันนี้ระบบ OSO ของเราครับเป็นระบบที่จะส่งต่อออกไปให้กับประชาชนได้ใช้นั่นก็คือระบบ OSO ของเราง่ายๆเลยคือเป็นระบบเกี่ยวกับ 4 in 1 ครับ 4 in 1 ข้อแรกก็คือครับเป็นตู้เติมเงินเคลื่อนที่ครับสามารถบริการครับผ่านระบบมือถือธรรมดาธรรมดาได้ข้อที่ 2 ก็คือเป็นเคาน์เตอร์บริการส่วนบุคคลครับและข้อที่ 3 ก็คือเป็นครับ จุดสั่งซื้อสินค้าและบริการครับและก็ข้อที่ 4 ก็คือเป็นแฟรนไชส์สามารถขยายแนะนำแฟรนไชส์ออกไปได้ตรงจุดนี้ครับจนเกิดวันนี้จากการที่เราใช้ระบบ 4 in 1 ตรงจุดนี้ครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เองจากที่ผมแนะนำระบบออกไปขยายแฟรนไชส์ออกไปให้กับบุคคลที่เขาสนใจเรื่องระบบเพราะวันนี้ชีวิตของคนเราทุกคนต้องหนีไม่พ้นจากการชำระบิลไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆพวกนี้ครับทั้งหมดครับก็ใช้ระยะเวลาจากการส่งต่อความสำเร็จส่งต่อให้คนได้เข้าใจระบบว่า 4 in 1 ของเราเป็นแบบไหนครับจนทำให้ผมประสบผลสำเร็จมีรายได้ 4 เดือนรวม 1 ล้านบาทตรงจุดนี้ครับและก็จากการเริ่มต้นทำมาตั้งแต่เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 10 ตอนนี้ก็รวมทั้งหมด 10 เดือนก็มีรายได้รวมทั้งหมดมากกว่า 4 ล้านบาทครับก็ขอฝากทุกท่านว่าวันนี้ระบบ OSO ของ Good Topup สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อยู่ที่ว่าตัวท่านเองจะมีความเชื่อกับมันมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ทุกท่านครับก็ครอบครัวของ Good Topup ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Good Topup ของเราครับสวัสดีครับผมครับ